สวีดาสวัสดีคนที่ไปตัวตายทุกคนด้วยนะครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะ แบบมึนๆ วันนี้ผมมีคลิปจาก Identity 5 นะครับ ซึ่งไปติดตามกันได้นะ ช่องชื่อว่า Identity V Community นะ ซึ่งคลิปจะเป็นยังไงไปชมกันเลย นี่เลย Identity V มันจะเป็น skin ใหม่นะครับของเจ้าแมรี่ นี่เลย ขออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเห็นเลยนะหลักๆ เนี่ย มีเจ้าแมรี่อยู่ และตรงนี้น่าจะเป็นเจ้า นักมายากลไหม ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ และถ้าใครสังเกตดีๆนะ ทางด้านซ้ายบนนะครับ แถวๆคำว่า Identity V เนี่ย จะเห็นเจ้า Mechanic ใครเห็นบ้างเจ้า Mechanic และข้างๆ Mechanic ดูเหมือนว่าจะมีตัวนักบวชอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงซ้ายล่างจะมีเจ้าเดมี่ Lawyer Mad Eye รันจวน แล้วก็ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ข้างๆไอแมรี่เลย มันก็จะมีเจ้า ไมค์มอร์ตัน ซึ่ง ไอที่ใส่หมวกที่อยู่ข้างๆนางรันจวน ผมก็ไม่รู้นะคะว่าใคร เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันต่อ เผื่อมันอาจจะขยายนะ ชุดสวยนะ อีแมรี่คนเนี้ย ดูดิ เป็นทางด้านของ skin ทองนะครับ ใช้ 1,000 สเปกตรัมในการแลกมานะ เป็น skin ที่ค่อนข้างที่จะอลังการ นี่ไงเจ้าไมค์มอร์ตัน มีเจ้าใครก็ไม่รู้อยู่ด้วย นี่เลยเจ้าแดนเซอร์ และนี่ไงเจ้า Mechanic และเจ้า Priestess นะจ๊ะ ไหนมาดูกันต่อ นี่เลยเจ้าเดมี่ หรือเปล่าเอ่ย น่าจะมาเป็นเซตฮะ แล้วก็มีทางด้านของเจ้า Mad Eye Lawyer และ น่าจะเป็นเจ้าเอมมาวูด เออใช่เป็นเจ้าเอมมา นี่เลยนางรันจวนของเรานะจ๊ะ ข้างบนสีขาวๆ ข้างล่างมันจะออกสีเขียวๆหน่อยเนาะ เออ ซึ่งหมวกปริศนานี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันคือของใคร บรรยากาศเหมือนจะเป็นเหมือนกับละครเวทีนะครับผม นี่เลย ชุดค่อนข้างสวย นะ นี่เลยนะครับ Identity V ข้างล่างมี โอเค คลิปนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ โอเค ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ IDN The Gamer ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายนะ